ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม เอส เอ เอส นะครับเวอร์ชันเก้า ที่เป็น หกสิบสี่ บิต ในการที่จะวิเคราะห์แผนงานทดลองที่เป็นแบบสุ่มสมบูรณ์นะครับ ลักษณะของงานทดลองที่เป็นสุ่มสมบูรณ์ Completely Randomized Design หรือที่เราเรียกว่า CRD นะครับ แผนงานทดลองนี้เบื้องต้นก็คือเราจะใช้กรณีที่หน่วยทดลองหรือสัตว์ทดลองของเรามีความสม่ำเสมอกันนะครับ เช่นเราทดลองในในไก่เนื้อ ในเป็ดเนื้อนะครับ ในสุกร ซึ่งหน่วยทดลองค่อนข้างที่จะหาได้ง่าย แล้วก็มีความสม่ำเสมอค่อนข้างที่จะสูงนะครับ โดยปัจจัยที่เราจะใช้ในการทดสอบหรือที่เราเรียกว่า treatment ก็จะมีเพียงปัจจัยเดียวนะครับ เช่นเราต้องการทดสอบสูตรอาหารครับ หรือปริมาณยาที่ใช้ในการให้สัตว์นะครับ ระดับโปรตีนในอาหารสัตว์เหล่านี้นะครับ เราจะเรียกว่าเป็นการทดสอบเป็นแบบ CRD นะครับ ยกตัวอย่างเช่นมาดูในส่วนของตัวอย่างที่อาจารย์เก็บมานะครับทำการทดสอบมาก็จะเป็นสูตรอาหารข้น สาม บริษัท ใช้ในโครีดนมนะครับ ทั้งหมด สิบสอง ตัว โดยอาหารข้น สาม บริษัทนี้จะเป็นอาหารที่มีโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราไม่ได้บอกว่าเป็นของบริษัทไหน เราจะใช้อักษรย่อว่าเป็น A B และ C นะครับ ทดลองในโคนมพันธุ์โฮไซฟีเชียน ระยะเวลาในการทดลองทั้งหมด สาม เดือนนะครับทำการเก็บปริมาณน้ำนมเฉลี่ยแต่ละวันได้เท่าไหร่เราก็ทำเป็นค่าเฉลี่ยเข้ามานะครับ โดยโครีดนมที่เราใช้ก็จะอยู่ในช่วงระยะการให้น้ำนมเดียวกัน มีความสมบูรณ์พันธุ์เดียวกันนะครับ หรือใกล้เคียงกันมากที่สุด หลังจากที่เราได้ตัวเลขตัวนี้มาแล้วนะครับ เราก็สมมติให้ว่าตัวนี้เป็นสูตรอาหารข้นบริษัท A B และ C มีซ้ำทั้งหมดอยู่ สี่ ซ้ำนะครับ การทดลองครั้งนี้เราใช้วัวทั้งหมด สิบสอง ตัว มีค่าเฉลี่ยของปริมาณน้ำนมที่เก็บ สาม เดือนนะครับ หรือ เก้าสิบ วันก็เฉลี่ยอยู่ตามแสดงในตารางนี้นะครับ อยากทราบว่าสูตรอาหารทั้ง สาม สูตรนี้ครับให้ผลต่อผลผลิตน้ำนมต่างกันไหมครับ เราก็มาทำการวิเคราะห์โดยใช้โปรแกรม เอส เอ เอส นะครับ สร้างชุดข้อมูลขึ้นมาประกอบด้วย Data CRD นะครับ ซึ่งข้อมูลชุดข้อมูลเหล่านี้เราสามารถที่จะก๊อปไปใช้ได้เลยนะครับ อาจารย์ตั้งค่าไว้ให้หมดแล้ว แล้วก็ชุดคำสั่ง เราก็ทำการวิเคราะห์หาพวก ANOVA Data นะครับ ตรงนี้เป็นชุดคำสั่งเรื่องของ CRD มาดูชุดข้อมูลและชุดคำสั่งที่มีทั้งตัวเลขพร้อมใช้นะครับ ตรงนี้อาจารย์ใส่ให้มาหมดแล้วชุดข้อมูลชุดคำสั่งแล้วก็ตัวเลขนะครับ เราสามารถที่จะก๊อปตรงนี้นะครับ เลขเมาส์แล้วก็ Ctrl C ไปหรือ Copy ก็ได้ Copy เสร็จแล้วเราไปเปิดโปรแกรมนะครับ เราเปิดโปรแกรม SAS ที่เราลงไว้ก่อนหน้านี้ ครับ ทำการขยายโปรแกรมให้มันใหญ่ให้เต็มจอจะได้สะดวกมองเห็นง่ายนะครับ Control V เป็นการเพจ หรือเรากดเพจด้านบนก็ได้ครับเหมือนกัน หลังจากนั้น ให้เซฟไฟล์ก่อนนะครับ ตั้งชื่อไฟล์ เราทดสอบเรื่องของ CRD นะครับ อาจารย์ก็สร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วครับ ในวิเคราะห์งานวิจัย ชื่อ CRD แนะนำเก็บไว้ในไดรฟ์ D นะครับ อย่าไปเก็บไว้ในไดรฟ์ C เดี๋ยวถ้าเผื่อคอมมันพังข้อมูลเราจะหาย ครับ คลิกเข้าไปตั้งชื่อไฟล์ครับ ให้ใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับ อาจารย์ก็จะใช้ชื่อว่า input data input data feed ครับเพราะเราลองเรื่องของ feed ครับ เป็นไฟล์ SAS สั่งให้มันเซฟ ชื่อก็จะมาปรากฏด้านบนนะครับ เป็น input data SAS หลังจากนั้นให้เรากดรูปคนวิ่งนะครับ เพื่อที่จะให้โปรแกรมมันทำการวิเคราะห์ ก็จะวิเคราะห์ให้ โปรแกรม หลังจากที่เราได้ตัวนี้เสร็จแล้วให้มาที่ไฟล์เหมือนเดิมครับ เซฟไว้ก่อน ครับ จากเดิมทีเราใช้เป็น เปลี่ยนชื่อตรงนี้เปลี่ยนชื่อนามสกุลด้านล่างให้เป็น SAS ไฟล์เหมือนเดิมครับ เดิมทีเราใช้เป็น input data ตรงนี้เราก็เปลี่ยนครับเป็น output data ก็คือเป็นผลครับ out data feed เหมือนเดิม ศึกษาเรื่องเรื่อง feed เรื่องอาหาร มาดูว่าโปรแกรมสามารถที่จะวิเคราะห์อะไรให้เราบ้างนะครับ ตรงนี้เขาก็บอกอยู่ว่าเป็นเวอร์ชันเก้า นะครับ ใช้กับ หกสิบ หกสิบสี่ บิต มีทิทเมนต์ก็คืออาหาร สาม สูตร สาม บริษัทนะครับ A B C จำนวนหน่วยทดลอง โคริสนม สิบสอง ตัว นะครับเราก็กด เลื่อนลงมาดูครับ มีข้อมูลที่โปรแกรมวิเคราะห์ให้ มีเรื่องของค่า sum square นะครับ mean square ค่า p value ดูตรงนี้นะครับ นอกจากนี้โปรแกรมก็จะคำนวณค่า r square ให้นะครับ ค่า ซี วี นะครับ ซี วี ตัวนี้ root เอ็ม เอส อี root เอ็ม เอส อี นี้สำคัญอย่างไรนะครับ ในกรณีที่เราจะไปหาค่า เอส อี เอ็ม นะครับ ให้เราใช้ค่า root เอ็ม เอส อี ตัวนี้ครับ root เอ็ม เอส อี หารด้วย root n n ก็คือจำนวนซ้ำนะครับ ในที่นี้เรามีซ้ำอยู่ สี่ ซ้ำ นั่นแสดงว่า เอส อี เอ็ม ก็เท่ากับ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง แปดสี่ศูนย์หก หารด้วย root สี่ root สี่ก็คือ สอง นะครับ เอาตัวนี้ตั้งแล้วก็หารด้วย สอง ก็จะเป็นค่า เอส อี เอ็ม ค่า เอส อี เอ็ม แล้วก็เอาไปใส่ในในตารางวิเคราะห์ผลฝั่งด้านขวามือนะครับ ของแต่ละพารามิเตอร์ก็ใช้เหมือนกันครับ หลักการเหมือนกัน เอส อี เอ็ม เท่ากับ root เอ็ม เอส อี ตรงนี้ครับ หารด้วย root n นะครับ ถัดมานะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่าทรีทเมนต์ที่ใช้ในการทดสอบ ครับ เรื่องของอาหาร Degree of Freedom ก็จะอยู่ที่สองครับค่า p value มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่สอง นะครับ ซึ่งค่า p value มีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นแสดงว่าสูตรอาหารทั้งทั้งสามบริษัทนี้นะครับ หรืออาหารข้นทั้งสามบริษัทนี้ ให้ผลต่อผลผลิตน้ำนมแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ เพราะว่าค่า p value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับ ถัดมาเราก็มาดูนะครับ โปรแกรมนี้ก็จะบอกค่า Duncan Duncan เป็นการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยทรีทเมนต์นะครับ โดยโปรแกรมนี้เขาจะเรียงค่า Duncan ตัวที่มีค่าเฉลี่ยสูงสุดจะอยู่บนสุดนะครับ เราจะเห็นได้ว่า อาหารบริษัท C นะครับ ให้ผลผลิตน้ำนมดีที่สุดรองลงมาก็คือ บริษัท B และบริษัท A นะครับ มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ ยี่สิบจุดเจ็ดห้า สิบเก้าจุดสองห้า สิบหกจุดเจ็ดห้า หลังจากนั้นครับให้เรามาดูค่าตรง Duncan ที่เราเรียกว่า Duncan ครับเนี่ยอักษรที่เป็นเป็น A เป็น A เป็น B ตรงนี้นะครับ ซึ่งอักษร Duncan ตรงนี้เราจะเอาไปใส่ในค่าเฉลี่ยในตาราง ที่เราแสดงผลครับในงานวิจัยแล้วก็ยกกำลังขึ้นไป ตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบจุดเจ็ดห้า ยกกำลัง A สิบเก้า จุดสองห้า ยกกำลัง A ตรงนี้ สิบหกจุดเจ็ดห้า ยกกำลัง B นะครับ แต่ถ้าเรามาดูเจาะลึกเข้าไปนะครับ เราเราจะเห็นได้ว่า treatment C กับ treatment B นะครับ ให้ผลผลิตน้ำนมไม่แตกต่างกัน เพราะว่าเป็นอักษร Duncan อันเดียวกัน คือเป็น A เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเรามาเปรียบเทียบระหว่าง C กับ A นะครับ ก็คือสูตรอาหารบริษัท C บริษัท A เนี่ยจะแตกต่างกัน เพราะว่า ค่าอักษร Duncan อันหนึ่งเป็น A อันหนึ่งเป็น B ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้ามาเทียบระหว่างบริษัท B กับบริษัท A เราก็จะเห็นได้ว่า แตกต่างกันทางสถิติ เพราะว่าอักษรที่เป็น Duncan ก็แตกต่างกันนะครับ บริษัท B นั่นเป็น A บริษัท A เป็น B นะครับ เราดูตรงนี้ นะครับ ยกเว้นบริษัท B กับ C สองตัวนี้ถ้าเราเทียบกันแล้วไม่แตกต่างกัน นะครับ ดังนั้นตอนที่เราจะสรุปผลการทดลองหรือแปลผลการทดลองอันดับแรกนะครับ เราต้องดูก่อนว่า ให้เรารายงานผล ค่าสถิติก่อน หลังจากนั้นค่อยไปรายงานค่า Duncan นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้นะครับที่เราทดสอบก็คืออาหารข้นทั้งสามบริษัท จากการศึกษาเปรียบเทียบอาหารข้น ทั้งสามบริษัทได้แก่บริษัท A B และ C ต่อการให้ผลผลิตน้ำนมพบว่า แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ โดย โครีดนมที่ได้รับ treatment C ให้ผลผลิตน้ำนมสูงสุดรองลงมาคือ treatment B และ treatment A ครับโดยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ ยี่สิบจุดเจ็ดห้า สิบเก้าจุดสองห้า และ สิบหกจุดเจ็ดห้า กิโลกรัมต่อตัวต่อวันตามลำดับนะครับ ดังนั้นเกษตรกรผู้ที่จะเลือกใช้สูตรอาหารมาใช้เลี้ยงวัว ผู้วิจัยก็แนะนำให้ใช้ของบริษัท C นะครับ เพราะว่าจะให้ผลผลิตน้ำนมดีที่สุด แล้วก็สุขภาพของวัวดีที่สุดนะครับ ในส่วนของราคาเราก็ต้องมาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งครับ แต่เบื้องต้นถ้าดูแค่เรื่องของผลผลิตน้ำนมก็แนะนำให้ใช้เป็นบริษัท C นะครับ ให้ผลดีที่สุดครับ โอเคครับ ถ้าเราเสร็จจากตรงนี้เสร็จแล้ว กรณีที่เราอยากจะกลับไปดูชุดคำสั่งนะครับ ให้เราก็กดมาที่คำว่าโปรแกรม Editor ครับ หลังจากนั้นก็กด Recall หรือ เอฟ สี่ ครับ Recall เอฟ สี่ ก็จะมาดูชุดคำสั่งได้ ว่าเราใช้ชุดคำสั่งแบบไหน ถ้าเราต้องการที่จะสั่งให้มันรันอีกรอบ ก็กดตรงนี้ครับ Submit เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะรันข้อมูลให้เหมือนเดิม ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเซฟไฟล์ไปแล้ว แต่ก่อนหน้านี้อาจารย์เซฟไฟล์ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการใช้โปรแกรม เอส เอ เอส ในการวิเคราะห์ผลการทดลองที่เป็น CRD นะครับ คร่าวๆ เราก็ลองฝึกใช้ดูนะครับ ถ้าเราเสร็จจากงานทดลองแล้วก็ปิดออกได้เลยครับ ครับ โอเค ปิดออกได้เลยครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ในส่วนของการแนะนำการใช้โปรแกรม เอส เอ เอส ครับ ในการที่จะวิเคราะห์แผนการทดลองที่เป็นแบบสมบูรณ์นะครับ ก็อาจจะลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ฝึกใช้ฝึกทำดู ทำ ทำไม่ยากครับ แล้วก็ฝึกในการที่จะแปลผลวิเคราะห์ผลของแต่ละค่าที่โปรแกรมวิเคราะห์ให้นะครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ร่วมฟังในการใช้โปรแกรมครั้งนี้นะครับครับ โอเคนะครับ ทุกท่านครับครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ